สวัสดีทุกคนตอนเช้า เช้านี้เรามาดูบรรยากาศ บ้านที่เราพักเนาะเป็นโฮมสเตย์ที่เจ้าบ้านเขาเปิดบ้านให้เราพัก ก็บรรยากาศดูก็ เนี่ยต้นมะพร้าว ประเทศไทยก็มีเนาะ นี่ต้นนี้ ประเทศไทยมีไหม ต้นตะขบ <laughs> อันนู้นกล้วย แต่ว่าบ้านเขาหลังใหญ่นะเนี่ย บ้านเขายังสร้างไม่เสร็จแต่ดูเราน่าจะเป็นคนมีตังค์ เจ้าของบ้านใจดีมาก ไงเดี๋ยวถ้ากลับไปเดี๋ยวจะ หาชื่อหาที่อยู่เอามาโพสให้ดูใหม่เนาะว่าเขาคือใครเผื่อมีใครอยากจะตามรอยเนาะ สำหรับเช้านี้โปรแกรมของเราก็คือจะไป สิกิริยา ซึ่งทางที่ง่ายที่สุดสำหรับ ที่นี่จากดัมบูล่านั่นก็คือนั่งตุกๆไป ก็ต้องยอมหน่อยเนาะมันก็ไม่ได้แพงเท่าไหร่หรอก มันก็ สมเหตุสมผลดี ก็เดี๋ยวเราเรียกตุกๆมารับเราเนาะ หลังจากเรากินอาหารเช้ากันแล้วแล้วก็ไปสิกิริยาก่อนแล้ว ค่อยกลับมาเที่ยววัดถ้ำดัมบูล่าต่อ ถ้าเกิดเรามีเวลานะ โอเค โปรแกรมของเราเป็นประมาณนี้สำหรับวันนี้ ทุกคนนี่ ตอนแรกคิดว่าน้ำมะขามปั่นไม่ใช่เลย นี่คือ น้ำมะขวิด เปลี่ยนโปรแกรมกันนิดหน่อย ก็ไม่นิดหน่อยแล้ว เปลี่ยนมากเลย คือจากที่ว่าจะไปสิกิริยาเช้านี้ แต่คุยไปคุยมาคุยกับรถตุกๆเนาะ เขาให้ราคาดีให้เราไปอีกเมืองหนึ่งด้วย ไปเมืองโพโนนาวารูอะไรสักอย่างนะ ก็ราคาดีมากอยู่ที่ 850 บาทต่อวัน ซึ่งถ้าเหมาวันเลยเนี่ย 850 หาในประเทศไทยไม่ได้นะ แถมไปสถานที่หลายหลายที่เลยอะก็เลยตัดสินใจไปทั้งวันเนี้ยแหละนะตอนนี้ก็อยู่บนรถตุกๆแล้ว
เติมน้ำมัน
อันนี้เป็นตุกๆกำลังต่อแถว เพื่อที่จะเติมน้ำมันนะ ก็ ส่วนใหญ่ในประเทศก็จะเห็นเป็นอย่างนี้แหละ ต่อแถวกันยาวๆเนี่ย เป็นวิกฤตพลังงานของศรีลังกาเลย อันนี้ระหว่างทางไปศรีกิริยานะจ๊ะ อันนี้เส้นทางเข้า The Lion Rock อันนี้ไปมรดกโลกนะจ๊ะ ดูเส้นทางซะก่อน ไหวไหมเนี่ย
We are coming down to the southern entrance.
อันนี้คือทางเข้าหลักนะ เราเดินมาเรามาถึงแล้ว เราตุกๆมาส่งเรา ค่าตั๋วเข้าชมสิกิริยาก็แพงหน่อยเนาะ เพราะมันเป็นยูเนสโก ก็ราคาอยู่ที่ 11,100 รูปีต่อคน ก็จะได้ตังค์ทอนมาอย่างนี้ อันนี้เราต้องจ่ายนะ เราไม่สามารถเลี่ยงได้ เพราะว่ามันเป็นค่าตั๋ว จำเป็นต้องจ่ายจริงๆ ทางเข้าแล้วตรงนี้เป็น จุดเช็คตั๋วเนาะตรงนี้ แล้วตรงนี้ทางเข้าก็จะมีตรงนู้นเป็นกำแพง ตรงนี้เป็น อะไรบ้านเราเรียกอะไรบารายเหรอ <laughs> ตรงนี้เป็นทางเข้า ตรงนู้นเห็นไกลๆตรงนู้นตรงนู้นตรงนู้นนั่นแหละคือเป็นสิกิริยา Rocks หรือ Lion Rocks มา ตรงนี้เขาบอกว่าเป็นสระว่ายน้ำของเหล่าบรรดานางสนม อันนี้สระที่1สระที่2สระ3สระ4ตรงนู้น แล้วตรงนี้จะเป็น ตรงนี้จะเป็นบัลลังก์ให้พระมหากษัตริย์นั่งดู เหล่าสนมเล่นน้ำเพื่ออะไร500กว่าคน ยังไง น้ำอันนี้คือน้ำพุโดยวิทยาการของชาวโบราณ ของชาวศรีลังกานะอย่างเงี้ย เขาบอกว่าเวลาน้ำมันมาอย่างเงี้ยแรงดันมันก็จะมาดันให้น้ำพุมันขึ้นตรงนี้ โดยไม่ต้องใช้ไฟฟ้าอะไรเลย อันนี้เป็นบรรยากาศด้านหน้าเนาะลิงเต็มไปหมดเลย ลิงเต็มไปหมดเลย อันนี้เป็นทางน้ำไหลเป็น water system เนาะไกด์เขาบอกมาอย่างนั้น แล้วดูข้างบนสวยมากเขาบอกว่ามันจะมี2วังเนาะวังหนึ่งอยู่ข้างบน อีกวังหนึ่งอยู่ข้างล่าง แถวๆนี้ ถ้าเขาขึ้นขึ้นลงลงทุกวันอ่ะเขาบอกไม่ไหวเขาก็ต้องอยู่กันเป็นฤดู ช่วงฤดูน้ำหลากน้ำเต็มเนี่ยเขาก็อยู่ข้างบนกัน ช่วงฤดูน้ำแล้งเขาก็อยู่ข้างล่างตรงนี้ ถ้าให้ขึ้นทุกวันนะตายห่า นี่มองลงมาข้างล่างก็จะเป็นอย่างนี้ อันนี้ยังไม่ได้ขึ้นเข้าไปข้างบนนะ อันนี้อยู่ประมาณตีนเขา ทางขึ้นเป็นอย่างนู้น ไกด์เขาบอกว่ามันคล้ายๆ การพนมมือแล้วก็ สวัสดียินดีต้อนรับอะไรประมาณนี้ เราขึ้นมาได้หน่อยนึงแล้ว อันนี้แค่ตีนเขานะ มาดูวิวกัน ไกด์ของเราเหนื่อยแล้ว <laughs> อันนี้ทางขึ้น ยังอีกไกลนู่นถึงตรงนู้น เราก็ถึงแล้ว ยังไม่ถึงหรอกเป็นแค่1 ใน 3 1 ใน 3ตอนนี้มันก็ตรงนี้เขาเรียกว่า Lion Rock นะนั่นคือตีนสิงห์อะเห็นตีนสิงห์ไหมเนี่ยตีนสิงห์ เป็นทางขึ้นไปถึงราชวังข้างบน ข้างบนตรงนู้น เห็นตรงนู้นเห็นไกลๆเป็นรังผึ้งเนาะ
And before
สวยมากเลย อ๋อ in the past
5th century AD, during the king time, was like this huge big lion head. The entrance lion opened the mouth, the people climbed through the mouth to the top, and this head is destroyed by the nature. Now had been two parts of the lion, the both side.
Now just a foot.
And before this fortress
อันนี้เป็นทางขึ้นของเรา โน่น บันได ทางขึ้นไปข้าง ยอดปราสาท แล้วคนนี้น่าจะเป็นผู้ช่วย What's your name again?
CC.
CC.
Yes, CC.
เขาเป็นผู้ช่วยของเรา ผู้ช่วยในการหามเราขึ้นหามเราลง ถ้าเราไม่ไหว ผู้ช่วยของเราก็ยังอยู่ข้างหลังคอยดันตูดเรา จริงๆไม่ได้ขอนะ แต่คิดว่าเสียตังค์แน่ๆ ดูทางขึ้น อันนี้บรรยากาศข้างๆ รอบๆ เกือบถึงแล้ว ผู้ช่วยของเราก็เริ่มหอบแล้ว <laughs> ดูวิวข้างล่าง โอ้ยสวยจังเลย ลมก็แรง ลมเย็นมาก มา ตอนนี้เราถึงยอดของ ภูเขาสิกิยาแล้วนะ ก็คือข้างบนนี้ก็จะเป็นวังทั้งหมด ตอนแรกคิดว่ามันจะใหญ่ แต่มันไม่ได้ใหญ่เลย มันแค่นี้ประมาณนี้แหละ มันดูวิวรอบๆ ไกด์เขาบอกว่าตรงนู้นเป็นโพโนวานารู ตรงนู้นเป็นเมืองหลวงแห่งที่2 ส่วนทิศตรงนู้นเป็น อนุทาปุระเมืองหลวงแห่งที่1อันนี้เรามาดูวิวรอบๆกัน สวยนะ มันอยู่บนเขาเลย ส่วนตรงนู้นเป็นดัมเบล่า แล้วก็แคนดี้อยู่ฝั่งนู้น